ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ในพุทธศาสนา ถ้ามีพระสงฆ์อย่างเดียว ไม่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนเลย ลำบาก งานการคณะ งานบริหารจัดการวัด ต้องมีผู้สนับสนุน เชกเช่นเดียวกันกับ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขา อุปถัมภ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอาราม พระเชตวัน นอกจากนี้ การถวายภัตตาหาร ไปในเช้าก็นำ ข้าวยาคูไปด้วย ไปตอนกลางวัน หรือไปตอนเย็น ก็นำโอสถไปด้วย ดอกไม้ ธูปเทียน คุณ สุภสดสุภสิทธิ์ มโนทิพย์จักรวาลธรรม อุปถัมภ์ค้ำจุน พระเดชพระคุณท่านพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ จะทำอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นบูรณะ ปฏิสังขรณ์ อาราม สวยงาม เผอิญว่าท่านพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ ท่านเป็นพระที่ มีความรู้ความสามารถ เป็นสถาปนิก ทำอะไรก็ตามแต่ต้องวางแผนให้ดี ต้องทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ ถึงจะสวยสดงดงาม ตรงนี้เป็นโบสถ์ ตรงนี้เป็นวิหาร ตรงนี้เป็นโรงฉัน ตรงนี้เป็นกุฏิ ตรงนี้เป็นอาคารเรียน ตรงสถานที่อย่างนี้เป็นที่พัก นี่เป็นห้องน้ำ ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นด้วยความ บรรจงตกแต่งรังสรรค์ งดงามเป็นที่สุด ท่านพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ ท่านเป็นนายแพทย์มาก่อน ท่านเป็นนักบริหารจัดการที่ทันสมัย จึงทำให้งานนั้นละเอียดดีต้องดีถึงที่สุด คุณสุภสิทธิ์ คุณมโนทิศจักรวาลธรรมสนับสนุน ทุกสิ่งทุกอย่าง ใครไปก็ชื่นใจ ใครไปก็ผาสุกใจ เพราะสะอาด เรียบร้อยเป็นระเบียบ ท่านพระครูปลัดท่านหล่อหลอมพระ ให้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส หมายถึงว่าพระเรียบร้อย พระสุภาพ พระเป็นพระที่ ปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงธรรมดังกล่าว จึงขออนุโมทนามหาเศรษฐีผู้มีบุญ คุณสุภสิทธิ์ คุณมโนทิพย์จักรวาลธรรม ที่ช่วยสนับสนุนงานของพระพุทธศาสนาโดยลำดับ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง